สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูว่านในกลุ่มขมิ้น อีกตัวหนึ่งนะคะ ว่านตัวนี้มีชื่อว่าว่านมรกตเราได้มาในชื่อของว่านมรกตใหญ่ค่ะ ทีนี้ในตำราโบราณบรรยายถึงว่านชนิดนี้ เอาไว้น้อยมาก อาจจะด้วยว่าเขายึดที่สีของหัวเป็นหลักเนาะ บรรยายเอาไว้แค่ว่าต้นและใบคล้ายขมิ้นหัวมีสีเขียวอ่อน นะคะนั่นก็แสดงว่าถ้าว่านกลุ่มนี้ ว่านกลุ่มขมิ้นเนี่ย พอมีต้นใบคล้ายขมิ้นแล้วหัวเป็นสีเขียวอ่อนเขาก็จะเรียกว่าว่านมรกตทันที ด้วยความที่เปรียบเทียบกับมรกตเนาะมรกตมันมีสีเขียวทีนี้เราก็จะอธิบายเพิ่มเติมในต้นที่เรามีนะคะก็คือเส้นกลางใบเป็นสีแดงชัดมากค่ะ เรียกว่ากำลังสวยเด่นเลยทีเดียวนะคะ ใบเขาจะดูเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างอ่อนกว่าหลายๆตัวที่เราได้เคยนำเสนอมานะคะ ส่วน อันนี้เราพูดถึงเส้นกลางใบเนาะ จะมีสีแดงชัดที่กระจาย เป็นเส้นแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นความแดงที่อย่างนี้เขาเรียกว่าแดงทะลุหลังใบค่ะ อันนี้เราก็เพื่อที่จะได้เดี๋ยวไปเก็บไว้แล้วลองไปเทียบดูว่ามี
ตำราเล่มไหนที่มีการระบุ อะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ชัดเจนเพิ่มเติมไหม กระดูกใบก็คือแนวเส้นเขียวเนี่ยค่ะ กระดูกใบเป็นสีเขียวแล้วก็ ขนาบข้างด้วยสีแดงที่ทะลุมาจากหน้าใบนะคะ ส่วนต้นของเขาจะมีสีแดงที่ออกไปทางแดงเรื่อไม่แดงจัดนะคะ แล้วก็กลาบใบมีสีอย่างนี้เขาเรียกว่าสีแดง เหลือบเขียวมีส่วนปลายของกาบใบเป็นสีเขียวนะคะอันนี้ก็ เราก็จะได้เอาไปประกอบกับการค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะก็เอาเป็นว่า ว่านที่มีลักษณะใบเหมือนขมิ้นแล้วก็มีหัวสีเขียว เราก็เรียกเอาไว้ก่อนเลยว่าต้นนั้นเป็นว่านมรกตแล้วก็ มีสรรพคุณในเรื่องของการใช้เป็นยาสมุนไพรนะคะเป็นยารักษาโรคแก้ปวดท้องลงท้องจุกเสียดแน่น แก้ธาตุพิการวิธีใช้ก็เอาหัวมาฝนกับน้ำสุราเป็นกระสายกิน จะเป็นคงกระพันชาตรีด้วย คงทนอาวุธมีดอาวุธมีคมทุกชนิดนะคะการปลูกก็เหมือนปลูกขมิ้น อย่างอื่นทุกอย่างนะคะตามที่ได้เคยบรรยายเอาไว้แล้วในหลายๆคลิปนะคะก็เลยเอามาให้ดู ว่านอีกตัวหนึ่งในชื่อของ ว่านมรกตค่ะ